ระยะนี้นะครับ พี่ๆสายล่าไม่น่าพลาดแน่นอนนะครับผม นี่เลยครับโอ้โห เลนส์ชัดใสเลยนะครับ ใสแจ๋วเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นกล้องยิงเร็วที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับพี่นี่เลยครับ กล้องยิงเร็วตัวเข้ามาใหม่ของค่าย Discovery นะครับ ht nv 6x24 aoe นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องยิงเร็วที่มีปรับหลาหน้าด้วยนะครับ พี่ๆเห็นไหมครับ นะมีไฟเส้นเล็งด้วยนะครับ เล็กสั้นใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้ ระยะส่องตัวนี้นะครับได้ตั้งแต่ 5 เมตรจนถึง 80 เมตรนะครับผม นะครับ เดี๋ยวน้องไปรีวิวเพิ่มเติมให้ดูนะครับ ไปกันเลย let's go สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้พบกับช่อง สไปรท์ เทเลสคอปิก V1 นะครับผม เดี๋ยววันนี้นะพี่นะ น้องจะเอาเจ้ากล้องรุ่นใหม่ของค่าย Discovery มารีวิวให้ดูนะครับผม เป็นกล้องยิงเร็วที่พิเศษนะครับตัวนี้นะ พิเศษยังไง เดี๋ยวน้อง จะเฉลยให้ดูนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆก่อนเนาะ เล็กสั้นใช้งานง่ายนะพี่นะครับ นี่เลย โคตรสวย โคตรสวยเลยพี่เนี่ยเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวของแถมให้ก่อนนะครับพี่เดี๋ยวจะไปรีวิวกล้องให้ดูนะครับ ของแถมนะครับก็จะมีนี่เลยพี่ ใบโลโก้นะครับผม แล้วก็นี่ครับผ้าเช็ดเลนส์อย่างดีนะครับพี่ แล้วก็นี่ครับสมุดคู่มือครับผม นี่ครับขาจับนะครับ ตัวนี้กล้องตัวนี้เป็นคอท่อ30มิลนะครับพี่ก็จะเป็นขาจับคอท่อ30มิลไปให้แล้วก็ราง11มิลนะครับ ส่วนใครราง20มิลแจ้งน้องมาได้นะครับผมแจ้งมาได้เลยนะครับ มีให้เลือกนะครับ แล้วก็นี่เลย signature ครับพี่ นี่ไฟฉายคาดหัวนะพี่ signature นะครับ สายชาร์จกับสายคาดหัวจะอยู่ในกล่องนะพี่นะในกล่องนะครับ น้องไม่ได้ออกมานะครับ แล้วก็นี่เลยพี่ระดับน้ำตั้งกล้องนะครับ ระดับน้ำจะเป็นแบบใหม่นะพี่แบบเก่าของมันหมดนะครับ ก็เลยแถมยังไงก็ต้องแถมนะพี่นะก็แถมเป็นแบบใหม่ไปให้เลยนะครับ แล้วก็ฝากระดกหน้าหลังเลยนะพี่นะตัวนี้นะครับ ได้ฝากระดกหน้าหลังเลยนะกล้องยิงเร็วตัวใหม่ นี่นะครับพี่เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่ามันพิเศษยังไง เดี๋ยวจะมาเฉลยให้ดู พี่เห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมความแตกต่างกล้องยิงเร็วตัวนี้ ก็คือกล้องยิงเร็วตัวนี้จะมีปรับหลาหน้านะครับพี่เห็นไหม ได้ตั้งแต่ กี่เท่าเดี๋ยวน้องดูให้5เท่านะพี่5เท่าจนถึง500เท่านะครับ แล้วก็ infinity ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับพี่นี่เลยจะมีปรับหลาหน้าให้ด้วยนะครับ เพิ่มความชัดเข้าไปอีก แล้วก็มีปรับตาหลังนะพี่นะเดี๋ยวน้องขอแกะนะครับนี่ปรับตาหลังนะครับสำหรับคน สายตาสั้นสายตายาวนะครับพี่ปรับตาหลังได้นะครับเอาที่เราถนัดนะพี่ ส่วนคนที่สายตาปกติไม่จำเป็นนะครับใช้งานได้เลยนะพี่ไม่ต้องปรับนะครับปรับแค่หลาหน้าแค่นั้นเอง แล้วก็ตัวนี้นะครับ set zero ได้นะพี่ set zero ได้นะครับก็เอา น็อตหกเหลี่ยมครับไขออกมาทั้งยวงเลยพี่แล้วก็ set zero เอานะครับ กล้องตัวนี้เป็นระบบปรับนอกนะครับ ดึงขึ้นปรับ นะครับพอใจแค่ไหนก็กดลงนะครับขึ้นลง ปั๊บ ซ้ายขวาครับผมปรับนอกเหมือนกันนี่เลย นี่ครับพี่ใช้งานง่ายๆครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เพิ่มความเข้มของสีไฟนะครับก็จะมีสีไฟแดงเขียวนะครับบนเส้นเล็ง นี่เห็นไหมครับสีแดงพี่สีแดงนะครับอันนี้สีเขียวเห็นไหมครับนี่เพิ่มความสว่างได้นะพี่นะของเส้นเล็งนะนี่เห็นไหม นี่นะครับ นี่เลยพี่ใช้งานง่ายๆนะครับ ระยะ2ตัวนี้นะครับก็ได้ตั้งแต่5เมตรจนถึง80เมตรนะครับพี่5เมตรจนถึง80เมตรนะครับ ความยาวก็ประมาณ 7.2 นิ้วนะครับ 7.2 นิ้วนะพี่น้ำหนักก็แค่3ขีดเองนะครับ นี่เลยเล็กสั้นใช้งานง่ายนะพี่ ใช้งานง่ายมากๆสายล่าแนะนำนะพี่อย่าพลาดนะ ตัวนี้เป็นกล้องรุ่นใหม่ของค่าย Discovery นะครับเพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลย นะครับแค่เข้าใหม่ ลูกค้าก็สั่งไปแล้ว10กว่าตัวนะครับพี่ตัวนี้ นะครับสายล่าใกล้ไกลนะครับ80เมตรกำลังดีนะพี่ระยะพอสมควรนะพี่ นี่ครับ โหสวยมากน้องดูน้องยังชอบเองเลยนะครับ นี่นะครับเล็กสั้นเข้าใจง่ายนะครับเหมือนเจ้ากล้องตัวนี้เลยนะครับไม่ต้องรีวิวเยอะ รู้อยู่ครับ กล้องยิงเร็ว ก็เดี๋ยวนี่นะพี่นะช่องทางการติดต่อน้องเพิ่มเติมนะครับมีทั้ง Facebook เบอร์โทรแล้วก็ ID Line นะครับ หรือไม่เดี๋ยวน้องจะแปะไว้ให้นะครับแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้นะพี่นะเดี๋ยวน้องจะแปะไว้ให้เพิ่มเติมนะครับทั้งเบอร์โทรทั้ง ID Line นะครับ ใครจะสอบถามเพิ่มเติมสามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะครับพี่นะยินดี ตอบทุกคำถามนะครับแล้วก็หรือไม่ใครไม่สะดวกโทรก็แอดไลน์น้องมาได้ ก็สำหรับวันนี้นะพี่นะใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับผม ก็ช่อง Spice Telescopic ลาไปก่อนครับวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ครับ